โครงสร้างเส้นผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าเครื่องดัดลอนกันค่ะ มาดูลอนที่ได้จากการเข้าเครื่องดัดลอนกันค่ะบอกเลยว่าลอนเด้งแน่นมาก
ค่ะ
ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการหนีบละลายข้อต่อของผมค่ะเคสวันนี้คุณลูกค้าเนี่ยเคยผ่านการดัดมานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าดัดครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่ขึ้นลอนเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเราก็นึกว่าคุณลูกค้าเนี่ยตามเรามาจากทาง TikTok นะคะ คุณลูกค้าบอกว่าไม่ได้ตามมาจาก
ค่ะ
TikTok แต่ว่าเพื่อนแนะนำมา เพื่อนคุณลูกค้ากลับมาจากดูไบครั้งที่แล้ว แล้วก็มาทำผมกับทางร้านเราไปค่ะทำโปรแกรมยืดโคนดัดปลายไปแล้วลอนสวยมาก คุณลูกค้าบอกว่าลอนสวยมากกลับไทยมาก็เลยจองมาเลยค่ะหลังจากที่เราทำการดัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาทำการเป่าค่ะซึ่งเคสนี้คุณลูกค้า
ค่ะ
request มานะคะ ว่าอยากได้ลอนเยอะๆแน่นๆ หลังจากที่เราเป่าผมคุณลูกค้าเสร็จแล้วมาดู finish look กันค่ะ และนี่ก็จะเป็น finish look หลังจากที่เราเป่านะทุกคนบอกเลยว่าลอนเด้งแน่นฉ่ำมาก
บอก
นี่แหละคือลอนที่ต้องการ เคสวันนี้เป็นสาวผมเส้นเล็กนะคะ ในขั้นตอนของการทำเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง finish look หลังทำคือลอนเด้งแน่นฉ่ำมากขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ
แต่ ขอบ
ที่มาหาเราไกลจากดูไบเลย